ปีศาจแดงเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันประเด็นที่น่าสนใจก่อนแข่งและพรีวิวก่อนเกมล่าสุด เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านครับ เกมพรีเมียร์ลีกแมตช์คืนนี้ครับก็เป็นนัดที่ สิบเก้า ของแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้ ด้วยเกมคืนนี้ครับมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาเช็ครายชื่อของทางฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับที่มีการคอนเฟิร์มแล้วว่าจะมีส่วนร่วมในเกมกับวูฟแฮมตันคืนนี้ครับ เริ่มจากตำแหน่งนายทวารก็ประกอบไปด้วยดาบิดเดเคอาดีนเฮนเดอร์สันและก็ทอมฮีตันครับกองหลังประกอบไปด้วยดิโอโกดาโล อารอน วานบิซากา ราฟาเอล วาราน ฟิลโจนส์ ลุคชอ และก็อเล็กซ์เตลเลส กองกลางนะครับมีเนมันยามาติช เฟลด สกอตแม็กโทมิเน เจสซี่ลินการ์ด ดอนนี่ฟันเดเบก บรูโน่ fernandes และก็เจดอนซานโช ส่วนกองหน้านะครับก็ประกอบไปด้วยแอนโทนี อีลังกา เอดินสัน คาวานี่ มาคัส แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด และก็คริสเตียโน โรนัลโดครับ เรามาต่อกันที่ Press Conference ก่อนเกมจากทางราฟรังนิกกันบ้างครับ ถึงความพร้อม และก็ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมกับวูฟแฮมตันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ กับสถานการณ์ของนักเตะที่แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนกำลังติดตามครับ ก็คือเอดินสัน คาวานี่โดยราฟรังนิกนะครับได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า เราสองคนพูดคุยกันบ่อยครั้งมากนะในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ผมคุยมากที่สุดเลยด้วยซ้ำผมบอกเขาไปตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามารับงานคุมทีมนี้แล้ว ว่าเขาน่ะเป็นนักเตะสำคัญของทีมมากขนาดไหน เขาอาจจะเป็นกองหน้าเพียงคนเดียวของเราที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบหันหลังและก็หันหน้าให้ประตู และก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละว่าความเป็นมืออาชีพ และก็ความขยันของเขามันน่ามหัศจรรย์อย่างมากเลยนะ ผมบอกเขาไปว่าผมต้องการให้เขาอยู่จนจบซีซั่นนี้ เขาทราบเรื่องนี้ดี เขารู้ว่าผมตั้งเรทเขาไว้สูงมากขนาดไหน และเขาก็รู้ได้ว่าผมน่ะเคารพในตัวเขามากแค่ไหนด้วย ซึ่งเหตุผลเหล่านี้แหละที่ทำให้ผมให้เขาเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดในเกมที่เราชนะเบอร์ลี่ในแมตช์ที่ผ่านมานั่นแหละ เรามาที่ประเด็นที่สองนะครับกับความจำเป็นที่ทีมจะต้องขายนักเตะบางคนออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ โดยราฟรังนิกได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าคุณคงพอจะเข้าใจนะว่าผมนะไม่ต้องการพูดถึงนักเตะบางคน หรือว่าคนใดคนหนึ่งออกสื่อแบบนี้ ผมรู้ว่านักเตะบางคนนะต้องการจะย้ายออกจากทีม เราได้คุยกับทั้งเอดินสัน คาวานี่แล้วเจ้าตัวรู้ว่าผมไม่ยอมปล่อยเขาออกจากทีมอย่างแน่นอน ในช่วงตลาดมกราคมนี้ เพราะทีมของเราต้องการนักเตะอย่างเอดินสัน คาวานี่อย่างมาก นอกจากนั้นแล้วผมยังอยากจะได้นักเตะสไตล์แบบเขานี่แหละเข้ามาร่วมทีมให้เพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ ดังนั้นสำหรับผมแล้วมันชัดเจนมากว่าคาวานี่จะอยู่กับเราต่อไป แต่นี่พูดด้วยความเคารพต่อนักเตะคนอื่นๆด้วยนะ ผมมองว่าทีมของเราน่ะมีขนาดที่ใหญ่เกินไปเล็กน้อยจริงแหละ แต่เราก็ยังต้องพะวงถึงเรื่องโควิด สิบเก้า กันด้วย เราต้องลงแข่งขัน สาม รายการ ดังนั้นบางทีเราอาจจะต้องการนักเตะจำนวนมากกว่าปกติด้วยซ้ำ สำหรับซีซั่นที่ไม่ปกติแบบนี้ เรามาที่ประเด็นต่อไปนะครับ กับประเด็นที่ว่าทีมควรจะต้องพักคริสเตียโนโรนัลโดเป็นแค่ตัวสำรองบ้างหรือไม่ โดยราฟ รังนิกนะครับได้เผยเรื่องนี้ว่า จากที่ผมได้เห็นเขาในเกมกับเบอร์ลี่ที่ผ่านมา ผมยังมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่า เขาจะไม่พร้อมในเกมกับวูฟแฮมตันคืนนี้ ผมอยากจะบอกว่าร่างกายของเขาน่ะยังดูฟิต เขาทำงานหนักทุกอย่าง เขาเป็นมืออาชีพระดับท็อปเลยล่ะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี กินอาหารที่ถูกต้อง นักเตะในวัย สามสิบหก ปี ผมยังไม่เคยเห็นเลยว่านักเตะวัยเดียวกับเขาแบบนี้ จะมีร่างกายที่ดูฟิตแบบเขา ผมมั่นใจมากนะว่าโรนัลโดน่ะจะพร้อมลงสนามให้เรา สาม เกมในรอบ แปด วันด้วยซ้ำ แต่หากว่าเกมไหนเราจำเป็นจะต้องพักเขามันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เพราะว่าเราก็ยังคงมีเอดินสันคาวานี่อยู่ในทีม นี่แหละคือความสำคัญของทีมเราเลยล่ะ เรามาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ กับสาเหตุที่ไม่มีชื่อของอองโตรีมาซิยานในเกมกับเบอร์ลี่ที่ผ่านมาเดราฟดังนิกได้เผยถึงเหตุผลนี้ว่า ก่อนหน้านั้นเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากทีม ในทางหนึ่งผมเองก็เข้าใจนะว่าเขาต้องการโอกาสลงสนามมากขึ้น แต่ก็อีกนั่นแหละ มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องการจะเล่นในทีมของผม คำถามมันก็เลยขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้มีสโมสรไหนบ้างสนใจจะดึงตัวเขาไปร่วมทัพ และสโมสรเหล่านั้นพร้อมจะทำตามข้อเรียกร้องของเขาหรือไม่ เราต้องรอดูกันต่อไป ตอนนี้ผมบอกได้ว่าเขานำไม่ได้เจ็บนะ ผมเลือกทีมจากการตัดสินใจของผมไม่ได้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเลย เรามาต่อที่พรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์คืนนี้ครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง และถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง ครับ เรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมตช์นี้ราฟรังนิกจะได้บรูโน่ fernandes กลับมาสู่ทีมตัวจริงอีกครั้งนะครับ หลังจากติดโทษแบนในเกมนัดก่อน ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับก็เหมือนเป็นภาคบังคับแล้วนะครับ เมื่อต้องใช้ราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายเพราะว่าวิกตอร์ลินเดเลฟยังรักษาตัวจากการติดโควิด สิบเก้า ส่วนในรายของเอริกบายี่ก็บินไปสมทบทัพไอวอรี่โคสต์ทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของนักเตะที่เจ็บอยู่ก็มีพอป็อกบานะครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ส่วนนักเตะตัวหลักที่เหลือก็น่าจะลงสนามพร้อมกันครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เจดอนซันโชหรือว่าจะเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวรับอย่างสกอตแม็กโทมิเนและก็เฟล็ดครับ มาที่ฝั่งวูฟแฮมตันทีมเยือนกันบ้างนะครับ แมนนี่บูโน่ลาชก็ยังจะขาดผู้เล่นตัวหลัก สาม รายอย่างแน่นอนก็คือเปโดรเนโตนะครับ จอห์นนี่กาสโต และก็ฮวงฮีชานกองหน้าชาวเกาหลีใต้ นอกจากนี้ครับในรายของฟาบิโอซิลวาและก็แบ็กตัวเก่งอย่างอิตนูริ ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะฟิตพอลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ ในส่วนผู้เล่นตัวหลักที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นราอูคีมิเนส จามูตินโย หรือว่าอาดามาตาเร่ ทั้งหมดพร้อมลงสนามในเกมเจอปีศาจแดงคืนนี้ครับ เรามาต่อกันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored สำหรับแมตช์คืนนี้นะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราฟรังนิกจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับ นายทวันเป็นดาบิดเดเคอาร์ สี่กองหลังมีลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอลวาราน และก็ดิโอโกดาโลครับ คู่มิดฟิลด์ตัวรับใช้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟลดสองตัวรุกจะใช้เจดอนซันโชกับบรูโน่ fernandes ที่กลับมาจากการติดโทษแบนเมื่อเกมนัดก่อนนะครับ และคู่ศูนย์หน้าก็จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดกับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทางฝั่งวูฟแฮมตันทีมเยือนนะครับบรูโน่รัชจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นายทวารเป็นโชเซซา สามกองหลังมีแม็กซิมิเลียนคิวแมน คอเนอร์กาดี้และก็โรแมงซาอิส สองฟูลแบ็กใช้เนลสันเซเมโดและก็มาคาว คู่แดนกลางจะเป็นรูเบนเนเบสกับจูอัลมูตินโย ส่วน สาม แนวรุกนะครับจะมีอาดามาตาเร่ ตรินเกา และก็ราอูคีมิเนสครับ สำหรับสกอร์ที่คาดการณ์จากทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับ แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ส่วนคาดการณ์จาก สอง กูรูชื่อดังของ บี บี ซี ก็คือมาร์คลอเรนสันและก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ ทางลอเรนสันคาดว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ ส่วนทางไมเคิลโอเว่นนะครับ คาดว่าแมนยูไนเต็ดจะเฉือนชนะด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สำหรับผลเมื่อซีซั่นก่อนนะครับในการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูไนเต็ดเฉือนชนะวูฟแฮมตันด้วยสกอร์ หนึ่งต่อ ศูนย์ ครับ โดยได้ประตูชัยจากมาคัสแรดฟอร์ดในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม